มีปัญหาหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆกับ YouTube นั่นคือคุณภาพของวิดีโอบน YouTube เริ่มรับวิดีโอของเกมที่มีต้นไม้ใบไม้ สภาพแวดล้อม เงา รายละเอียดที่มีมากเกินไป เช่นเกม Far Cry Primal ไม่ไหว Bitrate ของวิดีโอที่ YouTube จะเอามา compress หลังจากที่วิดีโอถูกอัปโหลดเข้าไปนั้น ต่ำเกินกว่าจะรับเกมใหม่ๆที่มีรายละเอียดเยอะๆนั้นไหว ภาพเวลาเคลื่อนไหวจะเบลอและเป็นบล็อกๆแบบนี้ ซึ่งนั่นไม่ใช่เป็นการนำเสนอตัวเกมแบบที่ผู้เล่นจะได้รับจริงๆ เมื่อเขาเล่นบนคอมของเขา ทุกๆคนที่ติดตามช anel นี้รู้ว่าพวกเราให้ความสำคัญกับสื่อวิดีโอเกมมากกว่าอะไรที่มีไว้เล่นเพื่อสนุก ฆ่าเวลา หนีปัญหา เกมนั้นไม่ใช่เป็นการรวมตัวกันของคนทำของเล่น หากแต่เรามองเป็นผลงานที่รวมศิลปินหลากหลายแขนงมาสร้างเป็นผลงานที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม เราจึงให้ความสำคัญกับทุกอย่าง เช่นการ voice acting ที่ต้องจ้างผู้พากย์เสียงมืออาชีพมากพรสวรรค์ ออกอารมณ์ให้เขากับตัวละครของเขา เราจึงพยายามพูดทับตัวละครให้น้อยที่สุด แต่ก็ได้ใส่ซับแปลไว้สำหรับผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญทางด้านภาษาอื่น เพื่อให้เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดอย่างละเอียดและถูกต้องที่สุด เช่นนั้นแล้วผมอยากจะขอแจ้งกับทุกคนว่า ผมจะไม่ cast เกมใหม่ๆ ที่มีรายละเอียดสูงอย่างเช่นเกม Far Cry Primal เพราะไม่อยากจะนำเสนอผลงานในรูปแบบที่มีคุณภาพต่ำกว่าตัวจริงของมัน อีกเหตุผลที่ทุกคนอาจไม่รู้นั้นคือผมพยายามทำให้เวลาอันมีคุณค่าของทุกคนที่เสียไปกับการดูการ cast เกมของพวกผมนั้นมีคุณค่ามากที่สุด ดังเช่นการรับรู้เนื้อเรื่องอย่างละเอียด พร้อมกับการเก็บ achievement ทุกอย่าง ดังเป็นทั้งไกด์ของเกมและได้เนื้อเรื่องไปทีเดียว ยิ่งกว่านั้นเราจะสนทนากันถึงผลงานนั้นๆ ในคอมเมนต์ และเมื่อผมเล่นจบแล้วผมจะทำวิดีโอวิเคราะห์และสรุปว่าเกมที่เราเล่นนั้นมีคุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างไร คุณค่าทางวัฒนธรรมโดยตีความจากวัฒนธรรมของเราซึ่งเป็นคนไทย ซึ่งข้อมูลที่ผมนำมาทำวิดีโอนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากคอมเมนต์ของพวกคุณทุกคน ที่สนทนาถึงเนื้อเรื่องและความรู้สึกของพวกคุณ แม้ผมจะไม่ค่อยได้ตอบ แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ พูดถึง Far Cry Primal ที่ผมจะไม่ cast นี้ ผมอยากจะบอกว่า setting หรือสถานที่ดำเนินเนื้อเรื่องของเกมนั้นได้รับความสนใจจากผมไปมากทีเดียว แม้ว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์จะเป็นยังไงนั้นยังคงเป็นทฤษฎี มันจึงไม่อาจช่วยนักในเรื่องการให้ความรู้แก่เราถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ผมเห็นด้วยกับการวิจารณ์ของ TotalBiscuit ผู้ได้รับเกียรติให้ได้เล่นเกมนี้ก่อนเกมออก เขาบอกว่าเกมนั้นรันไม่ค่อยลื่น ไม่ถึง หกสิบ FPS แม้คอมของเขานั้นเรียกได้ว่าแรงสุดๆใน YouTube เลยก็ว่าได้ เกมจะต้องได้รับการ patch ด่วน และต้องมีการอัปเดตกราฟิกการ์ดเพื่อเกมนี้ด้วย ดังนั้นผู้ที่ pre-order ไว้จะต้องยอมทนกับปัญหานี้ เรื่องระบบนั้นแทบไม่ต่างจาก Far Cry สี่ แทบไม่มีระบบอะไรใหม่ ระบบสัตว์เลี้ยงนั้นเป็นเพียงเล็งและกด G ให้สัตว์โจมตี เป็น Open World ที่ต้องเดินฆ่าแทบจะทุกอย่าง และเก็บทุกๆอย่างที่ขวางหน้าเพื่อมาสร้างหมู่บ้านของคุณ คงเป็นเนื้อเรื่องที่จะไม่ให้เหตุผลถึงการฆ่าฟันเหล่านี้ ที่จะมาเป็นตัวตัดสินเกมนี้ ดังที่ทุกคนรู้ว่าผมจะให้ความสำคัญมากๆกับเหตุผลในเกมว่าที่เราต้องฆ่าชีวิตในเกมนั้นนะมันเพื่ออะไร การสร้างภาษายุคก่อนประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้วใส่ซับไตเติลนั้นทำให้เกมนี้เป็นสากลมากๆ เป็นไอเดียที่ดี สร้างเกมในยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นไอเดียที่ดี สิ่งที่เป็นเลิศในเกมนี้ดูจะเป็นเสียง ดนตรีประกอบ และเสียงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เขาเรียกว่า ambient sounds ซึ่งก็คงต้องดูกันว่าจุดดีเหล่านี้จะพอลบจุดด้อยอาทิแอนิเมชันต่อสู้ที่ดูไม่โอเคนะ เกมที่ไม่มีระบบต่างอะไรไปจาก Far Cry สี่ ขนาด TotalBiscuit ยังพูดว่า Primal นี้ด้อยกว่า Far Cry สี่ แต่มันเป็นเกมที่มาในราคาเต็มของมันเอง ก็อยู่ที่พวกคุณแล้วครับ ว่าเกมนี้จะคุ้มค่ากับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทบน Steam หรือไม่ เมื่อ YouTube ยังไม่สามารถรับเกมใหม่ๆได้เต็มที่ พวกเราก็จะโฟกัสไปที่เกมอินดี้ไอเดียดีๆ หรือเกมไม่ใหม่ที่มีความสำคัญต่อวงการเกมใน channel นี้แทน และจะหันไปทำหนังสั้น แอนิเมชัน วิดีโอตลกๆ และวิดีโอเกี่ยวกับการศึกษาใน channel หลัก ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ